ครับ สวัสดีครับ เรามาพบกับรายการประเทศไทยเรามีสิ่งดีๆที่อยากบอกครับใน EP นี้นะครับผมพามานะครับให้พวกเราได้รำลึกถึงพระคุณนะครับของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสนะครับวันที่จะใกล้วันที่ 23 ตุลาคมนี้นะครับซึ่งเป็นวันที่เราจะรำลึกถึงพระคุณของรัชกาลที่ 5 ที่มีต่อปวงชนชาวไทยมากมายเลยนะครับสิ่งที่นะครับพระองค์ได้ทำให้กับประเทศไทยเราเนี่ยมีมากมายนานับประการและสิ่งที่นะครับ เราจะรำลึกท่านเป็นสิ่งแรกก่อนเสมอเลยคือการเลิกทาส ที่ทำให้นะครับเราชาวไทยเนี่ย ให้สมญานามท่านว่าเป็นพระปิยมหาราชนะครับพระองค์ทรงใช้นะครับ วิธีเลิกทาสนะครับโดยใช้อย่างประนีประนอมนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณเพียงแค่30 ปีเศษเท่านั้นนะครับก็จะ ทำให้ทาสในประเทศไทยนี้หมดไปโดยไม่มีการนองเลือดนะครับไม่มีการเกิด การโกลาหลเหมือนกับต่างประเทศ นะครับเพราะ นี่เป็น พระราชกรณียกิจของพระองค์ที่เป็นบุญคุณนะครับกับของคนไทยนะครับเป็นล้นพ้นอย่างยิ่งนอกจากการเลิกทาสแล้วครับยังมี พระราชกรณียกิจอย่างอื่นๆอีกเยอะเพราะในสมัยพระองค์เนี่ย เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างมีชาติตะวันตกเข้ามาในประเทศนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากเวียงวังคังนามาเป็นระบบกระทรวงนะครับโดยพระองค์ทรงเพิ่มนะครับกระทรวงธรรมาธิการซึ่ง เล็งเห็นถึงการศึกษาของประเทศไทยนะครับทรงจัดตั้ง โรงเรียนในวังนะครับก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบแล้วก็มีโรงเรียนของให้ราษฎรได้เรียนคือโรงเรียนมหานพนะครับจัดทางด้านสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นการรักษาทางด้านการแพทย์นะครับ จัดตั้ง โรงพยาบาลวังหลังหรือเป็นโรงพยาบาลศิริราชในปัจจุบันนะครับทางด้านการ ประปาไฟฟ้านะครับและก็การคมนาคมที่วางระบบรากฐานของการ รถไฟ นะครับให้เราได้ใช้กันอย่างสะดวกในทุกวันนี้นะครับ ส่วนการป้องกันประเทศใน ช่วงที่พระองค์นะครับเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
ตอบแทนแผ่นดินไทย
เป็นช่วงที่ ชาวตะวันตกนะครับล่าอาณานิคมนะครับ
แต่พระปิยมหาราชองอาจเกรียงไกร
พระองค์ต้อง วิตกกังวลเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ ที่เราได้ศึกษาในตำราก็คือ
ข้าขอน้อมถวาย
ยอมเสียแขนเสียขาบางส่วนนะครับเพื่อรักษาแผ่นดินส่วนใหญ่
ถ้อยคำเธอไทยแซ่สอง พระจุลจอมเกล้าลูกกราบแทบเท้ารำร้อง
ให้คงอยู่ไว้ ให้เป็นเอกราชนะครับ นะ ลองไปศึกษาดูนะครับว่ายอมเสีย
ขอไทยจงปรองดอง
ดินแดนฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ
ด้วยบารมี
หรือว่าทางด้านใต้ทางแหลมมายู
พระปิย
เยอะพอสมควร
มหาราช
เรายอมเสียเอกราชให้กับนะครับ ชาติอื่นไม่ได้ เราต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนเพื่อยึดนะครับ ประเทศส่วนหลักให้คงไว้ เราลูกหลานต้องช่วยกันรักษาประเทศครับ อย่าให้ประเทศเรา นะครับ ให้ชาวตะวันตกหรือผู้มีคิดร้ายกับประเทศนะครับ คนที่ไม่หวังดีกับประเทศเรา มาทำให้ประเทศเราเสียหาย เพราะพระองค์นะครับ ทรงรักษาประเทศเรา ให้ลูกหลานได้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ สุดท้ายก็ในเนื่องในโอกาสนะครับ วันที่ 23 ตุลาของทุกปีนะครับ อยากให้พวกเราได้รำลึกนะครับ
ไรสง่า
ถึงพระคุณของพระองค์นะครับ ที่
เกินคำจะพร่ำพรรณนา
ทำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างให้เราได้อยู่เย็นเป็นสุข
ชีวิตน้อยนิดค่าดี
นะครับ และนี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งของ
สุขใจแค่แม้ว่า
นะครับประเทศไทยเรามีสิ่งดี ๆที่อยากบอก
ตอบแทนองค์พระราชา
ที่มีพระมหากษัตริย์ ที่ทรงเมตตาปวงชนชาวไทยและดูแลประเทศมาตลอดครับ
ตอบแทนแผ่นดินไทย
สำหรับ EP หน้านะครับจะพาไปไหนกันเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แต่พระปริยามหาราชองอาจเกรียงไกร ข้าขอน้อมถวายถ้อยคำเธอไทยแซ่สองพระจุลจอมเกล้าลูกกราบแทบเท้ารำร้อง ขอไทยจงปรองดองด้วยบารมี พระปริยามหาราช แด่พระปิยมหาราชองอาจเกรียงไกร ข้าขอน้อมถวายถ้อยคำเธอไทยแซ่สองพระจุลจอมเกล้าลูกกราบแทบเท้ารำร้อง ขอไทยจงปรองดองด้วยบารมี พระปิยมหาราช พระปิย มหา ราช